เชี่ยเครียดเลย คือแบบว่าสั่งมาเว้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าถอยไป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 คือสั่งมา
คุณผู้ชมคะมีสาวคนหนึ่งค่ะเขาลองอยากสั่งปูเป็นผ่านทางออนไลน์หนึ่งพอสั่งมาปุ๊บเปิดกล่องมาโหใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยค่ะตกใจเพราะปูเนี่ยมันเป็นปูเป็นจริงๆคือมาแบบตัวเป็นๆเลยยังไม่ตายนะคะเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นไวรัลสุดฮาที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะขำไม่ออกค่ะเพราะว่าเขาก็ออกมารีวิวตามปกตินะคะเนี่ยเปิดปูมาสั่งผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์คิดว่าร้านเนี่ยจะใส่เป็นลังโฟมแบบน็อกน้ำแข็งมาให้แต่พอเจอของจริงผู้ชมขาเปิดออกมาดูเท่านั้นค่ะกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะคะเพราะว่าสาวคนหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปค่ะผ่านทาง TikTok นะคะเธอเล่าว่าเธอเนี่ยก็สั่งปูเป็นตามปกติแหละผ่านทางออนไลน์เป็นครั้งแรกด้วยนะคะแล้วพอเปิดมาปุ๊บตกใจหนักเลยค่ะเพราะว่าปูเนี่ยมันมาแบบสดค่ะผู้ชมค่ะสดกว่านี้คือต้องไปงมในทะเลเองแล้วนะคะชนิดที่ว่าเปิดออกมามันพากันวิ่งยัวเยียยัวเยียทั่วห้องของเธอค่ะเธอก็เลยออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าสั่งปูเป็นครั้งแรกคิดว่าเขาจะใส่ลังเย็นมาให้อ๋อส่งมาเป็นๆแบบนี้เลยเหรอไปชมคลิปนี้กันค่ะ
เชี่ยเครียดเลย คือแบบว่าสั่งมาเว้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าถอยไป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 คือสั่งมาเป็นๆกูก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเป็นขนาดนี้อ่ะมึงดูหน้าน้องดิ เฮีย มองตาเป๋วๆเลยกูเอ้ย โอ้ย
เนี่ยคุณผู้ชมคะโดยเธอบอกว่าปูเป็นที่สั่งเนี่ยเป็นปูทะเลหรือว่าปูดำนะคะทางร้านบอกว่าเป็นปูเนื้อไซส์ 3-4 ตัวนี่แหละต่อ1กิโลกรัมและนี่เป็นการสั่งปูเป็นครั้งแรกของเธอตอนแรกคิดว่าคนขายจะใส่ลังเย็นมาให้แต่พอมาถึงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าปูทั้งหมดมันยังมีชีวิตค่ะวิ่งกันทั่วบ้านเลยนะคะเปิดกล่องมาเนี่ยกรี๊ดคุณผู้ชมเพราะว่ารู้สึกได้ว่ามันมีสายตาหลายคู่ที่กำลังจ้องหน้าเธออยู่ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะคะเหมือนมันพยายามที่จะวิ่งมาเธอบอกอยากเข้ามานะมนุษย์อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมคะสุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจนำปูเหล่านั้นค่ะไปทำเป็นเมนูปูนึ่งก่อนที่จะอัดคลิปนะตอนกินพวกมันอย่างสาสมค่ะเพื่อที่จะมาให้ชาวเน็ตนะคะได้ดูกันว่าฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้วนะคะหลายๆคนค่ะพอเห็นคลิปดังกล่าวนะคะก็มีคนเข้ามาขำแล้วก็ถามเธอว่าปูพวกนั้นเป็นไงต่อล่ะเธอก็กินให้ดูนะคะคลิปของเธอเนี่ยมีคนเข้าดูมากกว่า1ล้านวิวแล้วนะคะแถมไม่พอยังมีคนเข้ามาขอพิกัดขายปูจากเธอด้วยค่ะอันนี้ เธอเข้าใจผิดจริงๆว่าสั่งปูเป็นๆหรือว่าทางร้านเข้าใจผิดหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วใครที่พอสั่งเคยสั่งแบบเนี้ยลองมาคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปูเป็นๆหมายถึงว่าปูเป็นยังไงเอาน็อกน้ำแข็งมาปกติหรือเปล่าหรือว่ามาเป็นแบบที่เธอได้คือมาเป็นตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเคยสั่งเรามาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าไอ้คำว่าปูเป็นๆเนี่ยเขาจะทำยังไงมาให้นะคะเอาเป็นว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยน้องก็พร้อมที่จะออกมาจากกล่องแล้วก็พร้อมที่จะสู้โหน้องสู้จริงๆค่ะ